ปักกรอบไหมน้องรักเอ้ยปักหมุดปักหมุด เออฮะมายัง สวัสดีครับผมวันนี้มาจัดให้ครับ Mazda สามตัวท็อปสุดครับพี่เป็นไงนะครับต่อไปนี้นะครับผมจะไลฟ์สดทุกเวลานะครับสามโมงเช้า
ถึงสามทุ่ม
โอ้โหสามโมงเช้าไปสามสามทุ่มเถอะโอ้โหจะถึงสามทุ่มเลยเหรอนะครับนะแต่ต่อไปนี้ไลฟ์ของผมนะครับจะกระชับฉับไวและ
รวดเร็ว
เออเริ่มได้กันแล้วนะครับพี่นะบอกเลยนะครับใครมาไม่ทันอดครับใครอยากได้เงื่อนไขนี้อย่าลืมกดเลขสามแชร์
สามกลุ่ม
หัวใจ
ห้าดวง
ตามนั้นเลยครับพี่นะอย่าลืมนะเข้ามาเลยครับผมนะอ่ะวันนี้นะครับถือว่ามาเซอร์ไพรส์เดียวกันนะครับเพราะว่า ไอ้โฟกโฟกวิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่เขาหยุดทำเสียงก่อนแป๊บนึงขอไลฟ์ก่อนแป๊บนึงบอกเขาอย่างนี้ไปนะครับผมนะอ่ะให้ดูเลยครับพี่ Mazda สามตัวท็อปสุดครับเออมีใครชอบไหมครับขอหัวใจรัวๆให้หน่อยวันนี้ นะครับผมนะสวยมากครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เออไฟ daylight แบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกสเกิร์ตรอบคันครับพี่รถที่จะมีออปชั่นขนาดนี้ ซี ซี สองพัน ขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าราคาต้องเป็นล้านขอด่วนและรวดเร็วนะครับวันนี้ผมมาแค่สาม สามเลย นาทีเท่านั้นนะครับพี่ขอให้ด่วนขอให้ไวนะครับใครอยากได้เงื่อนไขนี้เหมือนที่บอกกดเลขสามแชร์
สามกลุ่ม
หัวใจ
ห้าดวง
อืมขอให้ด่วนขอให้ด่วนนะพี่นะอ่ะให้ดูครับตัวนี้ด้านหน้าสวยขนาดนี้ด้านข้างก็ไม่หยอกนะครับพี่ให้ดูเลยครับรถคันนี้มาพร้อมแม็กขอบสิบแปดจากโรงงานครับกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวไปไงเพื่อแบบตอนเลี้ยวให้มันบ่งบอกอะว่าเรามันตัวท็อปนะครับตัวท็อปทุกรุ่นนะครับกระจกไม่มีมาติดข้างรถนะครับพี่มีแต่มากับไฟเลี้ยวเท่านั้นให้ดูถ้าแม็กไม่ชอบแบบนี้ถ้าแม็กไม่ชอบเดิมๆเรามีแบบ
ใหม่ให้
อ่านี่ครับพี่ให้ดูครับแม็กสวยไหมครับนี่นะครับให้รู้กันเลยกับห้าก้านสิบแฉกเป็นไงสวยปะ เออนะครับให้ดูเลยครับพี่ให้ดูที่แม็กของน้องหน่อยอ่ะคือน้องจัดให้ละเดี๋ยวเอาสีดำมาก็บอกอยากได้สีขาวเดี๋ยวแบบเดิมๆก็บอกอยากได้แบบแต่งนะครับน้องก็เลยแบบจัดมาให้แบบทุกแบบไปเลยโอเคปะนะครับผมนะอ่ะเราให้ดูครับมือจับไปแบบปุ่มแบบอย่างเงี้ยพี่นะเท่ปะโฟกโฟกกูจะกูจะอยู่ไหนเฮ้ยนะครับก็ตอนปิดก็กดได้ตอนเปิดตอนปิดก็เกิดได้ตอนเปิดก็
ปิดได้
อ่านะครับเจริญแล้วนะนี่เห็นนะนะครับเมื่อเราจะกดนี้เมื่อเราจะกดล็อกนะครับเราก็กดตรงนี้ อ่ามันก็จะดังติ๊ดๆเร็วขึ้นหน่อยแต่เมื่อเรากดเปิดเราก็กดอีกรอบนึง เห็นไหมครับแล้วเราก็เปิดได้ โอ้โหยอดว่ะนะครับ จะกุญแจจะเก็บไว้กับตัวเองเก็บไว้กับคนด้านข้างเก็บไว้กับใครก็เปิดได้นะครับแต่ต้องอยู่ในรัศมีประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็คืออยู่ประมาณนี้นะนะครับผมอ่ะมาดูในเรื่องของด้านหลังกันบ้างครับพี่เป็นไงครับ คันนี้ผมคัดมาให้เป็นพิเศษนะครับเป็นแบบห้าประตูพี่นะสวยจบครบคุ้มในคันเดียวนะครับผมบอกเลยด่วนนะครับเดี๋ยวผมเปิดเงื่อนไขมาขอคนพร้อมโอนจองเท่านั้นอ้าวเจ้าหน้าที่ปักหมุดเลขที่บัญชีเลยครับใครพร้อมจองพิมพ์พร้อมจองใครสนใจเงื่อนไขกดเลขสามแชร์สามกลุ่มหัวใจรัววันนี้ Mazda สามตัวท็อปสุดผมจะมาบอกว่าผมขายโคตรสุดที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะบอกไว้ว่าเงื่อนไขคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไลฟ์เสร็จปุ๊บปิดเลยใครโอนจองไม่ทันต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะในเรื่องของด้านท้ายครับพี่สเกิร์ตรอบคันไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามและพร้อมกล้องมองหลังด้วยเป็นไง นะครับพร้อมกล้องมองหลังด้วยด่วนนะพี่นะเงื่อนไขนี้ผมให้เฉพาะลูกค้าที่กดเลขสามแชร์สามกลุ่มหัวใจรัวด่วนเลยใครไม่กดขออนุญาตโมฆะทันทีนะครับเพราะสิ่งที่พี่จะได้มันโคตรคุ้มเลยเอาแค่โปรโมชั่นของผมก่อนครับพี่จองหนึ่งหมื่นแรก
หนึ่งแสน
ขับฟรีหรือดอกเบี้ย
หนึ่งปี ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โคตรสุดครับนะแต่วันนี้ผมให้จองแค่หนึ่งพันใครพร้อมจอง หนึ่งพัน บาทพิมพ์พร้อมจองเลยเจ้าที่ปักหมุดยังปักหมุดยัง เดี๋ยวอ่าให้ดูครับพี่ นี่ครับสัมภาระนะอันนี้คืออันใหญ่นะครับไม่ใช่อันเล็กๆนะให้ดูครับขนาดเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับนะความกว้างนะครับน่าจะประมาณ ความกว้างน่าจะประมาณห้าสิบ เอ้ยประมาณห้าสิบหกสิบเซนนะครับสามารถยัดเข้าไปได้เลย นะครับเป็นไง เนี่ยครับเก็บของได้นะถ้ามันไม่พอครับกดเข้าไป ผลักไปอีกครับเป็นไงถูกใจไหมครับขอหัวใจหน่อยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าสไตล์แบบเบื่อแล้วลูกจ้างอยากเป็น
นายตัวเอง
จัดไปครับพี่นี่แหละเหมาะกับการขายของเริ่มต้นและมันดีตรงไหนรู้ไหมเครื่องมันใหญ่เดินทางไกลสะดวกสบายครับพี่พับไปเลยครับพับไปเลยครับพี่นะครับบรรจุตู้เย็นบรรจุของบรรจุอะไรได้เต็มที่ครับอันนี้เมตรห้าสิบนะให้ดูครับเมตรห้าสิบใช่ไหมใส่ไปครับหนึ่งอัน ใส่ไปได้สองอันครับความจุยังต่ำประมาณสองเมตรครับพี่ตัวนี้นะครับสองเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับนี่เป็นไงนะครับผมสองเมตรคูณหนึ่งเมตรคือเก็บของได้เต็มที่นะครับอ่ะโอเคด้านหลังมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของด้านในบ้างนะครับตัวนี้ยาวเลยนะครับเปิดมาปั๊บตัวนี้ต้องขอบอกนะครับว่ารถเพิ่งปีสิบสี่ สิบห้า นะครับผมอ่ะเปิดเข้ามาครับโอ้โห นะให้ดูครับ นะครับผม นี่ครับภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจใครไม่ชอบสีเบจเรามีสี ดำให้อ่าให้ดูครับนี่ตรงกลางมีที่วางแขนนะครับมาพร้อมกับแก้วนี่ครับวางได้นะครับโอ้สะดวกสบายนะครับขึ้นชื่อรถห้าประตูนี่พื้นที่ของบนหัวนี่โล่งเลยอ่ะใครที่แบบเป็นโรคกลัวที่แคบใครที่ชอบอะไรที่มัน ใหญ่ๆอ่ะผมบอกเลยว่าจบครบในคันเดียวคันนี้นะ แล้วผมบอกเลยนะเดี๋ยวท้ายไลฟ์เจอราคาที่ผมจัดให้เนี่ยรับรองว่าหนาวกันทุกคนนะครับโคตรคุ้มครับพี่ เอาบอกบอกก่อนเลยครับราคาถูกกว่าป้ายแดง ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดครับพี่เงื่อนไขนี้ผมจะให้แบบลูกค้าที่สุดยอดนะครับนะครับงานผมแต่งมาให้ละเอียดเพิ่มครับตรงมือจับนะครับเราติดแบบหุ้มแบบ Kevlar ให้ดูดิ นะสวยไหมนะครับเบาะหนังริมแดงนะครับพี่ครับเบาะหนังริมแดงครับพี่ครับสวยๆไปเลยครับใครพร้อมจองพิมพ์พร้อมจองไว้ใครสนใจคันนี้กดเลขสามแชร์สามกลุ่มหัวใจรัวๆไว้ผมบอกเลยว่า ผมขายถูกกว่า Mazda สองด้วยซ้ำนี่คือ Mazda สามนะครับให้ดู option ของผมนิดนึง เป็นไงครับพี่เข้ามาปั๊บนะครับสิ่งที่พี่จะเห็นเลยก็นี่นะครับผม อ่ะ สวยไหมอ่ะให้ดูครับ ไฟออโต้นะครับมีสองคันขาวดำนะพี่มีจอนะครับมีปุ่มนะแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้โอ้โหออโต้ทั้งคัน นะสวยไหมพร้อม multifunction อ่ะพร้อมฟังเงื่อนไขกันแล้วหรือยังครับใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมแล้วหน่อยใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมแล้วหน่อยพี่กับเงื่อนไขของรถคันนี้นะครับผมมารวดเร็วนะใครไม่ได้กดเลขสามแชร์สามกลุ่มหัวใจรัวๆถ้าผมปิดไลฟ์แล้วถือว่าโมฆะขึ้นมาทันทีนะครับผมนะอ่ะเงื่อนไขที่ผมจะให้วันนี้นะครับพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมแล้วหรือกดเลขสามแชร์สามกลุ่มหัวใจรัวๆก็ได้นะครับ Mazda สาม สองคันทั้งสีขาวแล้วก็สี
ดำ
ตามนี้เลยเงื่อนไขของผมคือออกใหม่ราคาล้านกว่าบาทย้ำเลยครับสองคันนี้ออกใหม่ราคามันเป็นล้านนะครับแต่วันนี้ผมขายครึ่งเดียวคือราคา
ห้าแสนกว่าบาท
ตามนั้นครับพี่ นี่คือโปรส่วนแรกที่ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้คือถ้าพี่มาหน้าร้านอ่ะโอเคถ้าพี่ถ้าพี่พอใจกับราคาห้าแสนกว่าบาทพี่ซื้อที่ไหนก็ได้แม้กระทั่งหน้าร้านผมพี่เดินเข้ามาก็ราคานี้นะครับแต่สำหรับลูกค้าที่จองภายในไลน์นี้และผมจะให้จองแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นงั้นผลแล้วผมไปปิดไลน์เลยนะครับจองแค่ หนึ่งพัน บาทครับ ตอนนี้เหมือนที่บอกครับผมมีโปรโมชั่นจอง หนึ่งหมื่น แรก
หนึ่งแสน
ขับฟรี
หนึ่งปี
ดอกเบี้ย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ว้าว นะครับนะ ผมกระหน่ำ summer sale ไปให้อีกครับให้จองแค่ หนึ่งพัน ไม่ต้องจอง หนึ่งหมื่น แต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้ครับจาก ห้าแสน ลด หนึ่งแสน เหลือเพียง
ห้าแสนกว่าบาท
เฮ้ย
สี่แสนกว่าบาท
โอ้พระเจ้าอะไรจะโป๊ปาขนาดนั้นนะครับจัดไปครับพี่สี่แสนกว่าบาทได้รถพวกนี้ไปขี่เลยเป็นไงผมขอย้ำนะครับสี่แสนกว่าบาทนะครับพี่เดินไปออกใหม่นะครับได้อีโคคาร์ตัว low แต่ถ้าพี่ย่างกายมาหาผมป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่ได้มัจจุราชตัวท็อปไปขี่เป็นไงโฟกคำพูดคำจาพี่ นะพี่มันที่สุดแล้วน้องรักของพี่นะครับลูกค้าถามนะบางคนนะผมรู้แน่นอนว่าป๊อปเอ้ยนะบ้าหรือเปล่านะครับลดราคาเป็นล้านทำไมรถเหลือแค่นี้รถมีปัญหาหรือเปล่าทุกคันผมการันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับ
ทันที
อืมอะไรวะทันทีกลับไม่นะครับถ้ามีผมยินดีซื้อคืนนะไม่หลักหมื่นอยู่เลยครับพี่โคตรสวยโคตรสุดโคตรปังครับแต่ขอย้ำนะครับเจ้าหน้าที่พิมพ์มาแล้วนะครับว่าสีดำมีคนจองแล้วอ่าผมให้จองซ้อนได้แค่อีกหนึ่งลาย นะมีคนจองแล้วใช่ไหมนะครับสีขาวยังว่างอยู่ครับไม่เป็นไรนะครับผมนะโอนจองเข้ามาผมให้แค่สิบคนผมมั่นใจผมหาให้ได้อีกแต่สีดำคนจองแล้วนะครับเจ้าที่บอกว่าพร้อมทำเรื่องด้วยนะครับเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรวดเร็วทันใจแน่นอนนะอ่ะเหมือนที่บอกครับกดเลขสามแชร์สามกลุ่มบัญชีรัวโอนจอง หนึ่งพัน บาทครับเลขที่บัญชีปักหมุดหรือยัง ปักแล้วนะครับเลขที่บัญชีศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เจ็ด สี่ออกใหม่เป็นล้านวันนี้ขาย ห้าแสน จอง หนึ่งพัน ลดอีก หนึ่งแสน เหลือ สี่แสน กว่าบาทครับออกใหม่รู้หรือไม่นะครับว่าใช้เงินออกรถประมาณ ห้าแสน ผ่อนเป็นหมื่น พี่ฟังผมนะครับพี่แค่เอาเงินดาวที่จะไปออกมาหาผมพี่ก็ไม่ต้องเป็นหนี้ละโอเคไหมแต่ถ้าพี่นะครับเดินทางมาหาผมนะครับพี่ถ้าพี่จะดาวสี่แสนห้าแสนขนาดนั้นเอาไปเลยดีกว่าไม่ต้องเป็นหนี้นะครับแต่มาหาผมครับใช้เงินแค่เจ็ดร้อยผ่อนเจ็ด
พันกว่าบาท
ฟังดีๆฟังอีกครั้งนะครับนี่หูพี่ไม่มีกระทบกระเทือนแน่นอนใช้เงินแค่เจ็ดร้อยออกรถผ่อนเจ็ด
พันกว่าบาท
ใครพอใจจองมา หนึ่งพัน บาทครับพี่จองมาแล้วเจ้าที่ต่อภายในยี่สิบชั่วโมงโอเคไปต่อไม่โอเคเราคืนให้โอเคไหมโอเคไปต่อไม่โอเคเราคืนให้นะครับผมนะกับ Mazda สามของผมด่วนนะครับอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะผมเตรียมตัวเมี้ยนของกลับบ้านแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมจะมาเซอร์ไพรส์ลุงนี้ทุกวันนะครับเวลาสามโมงเช้าบ่าย
สามโมง
และก็
สามทุ่ม
นะครับสามเวลากันเลยนะครับถ้าเจอป๊อปอายจะมาเน้นแบบเซอร์ไพรส์แล้วเอาแบบมาจัดให้จุกๆหนักๆแล้วก็จากไปแบบงงๆนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวไปนึงนะ อ่าให้ดูครับเฮ้ยเน็ตไม่ดีเหรอ เน็ตไม่ดีเหรออยู่ที่นี่เน็ตไม่ดีเหรอ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมต่อเน็ตนิดนึงนะครับ อ่ะมีใครกดหัวใจพี่บ้างไหมน้องรัก ขอบคุณมากนะครับทุกหัวใจนะครับผมนะขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่นะอ่ะลองดูนะครับว่ามีใครถูกใจไหมนะครับผมนะอ่ะ นะครับดูแคมรี่เลยครับสีขาวกำลังมาซื้ออ๋อเหรอสีขาวกำลังมาซื้อนะครับเรียบร้อยแล้วซื้อสดด้วยโอ้โห นะครับงั้นขออภัยนะครับตอนนี้น่าจะเกลี้ยงนะครับผมนะเหมือนที่บอกนะครับรถทุกคันนะครับ อันนี้เป็นราคาเงินสดตัดโปรยังไม่รวมแวตนะครับพี่ทศนะโอเคสีขาวก็ไปแล้วสีดำก็ไปแล้วนะครับ Mitsubishi Xpander มีไหมอ่ามีครับพี่ล่าสุดมีสีดำนะติดจองหาสีขาวมารถยังไม่ถึงบริษัทติดจองอีกแล้วนะครับก็ถามว่าสุดขนาดไหมออกใหม่ Xpander ประมาณเก้าไหมผมปีสิบเก้า ยี่สิบนะผมขายหกแสนกว่า เออคิดดูใช่ไหมทศเอ้ยใช่ไหมโฟกนะใครอยากได้ Xpander ครับกดเลขหนึ่งแชร์หนึ่งกลุ่มของเจอโอนจองมา หนึ่งพัน เพื่อเอาโปรหนึ่งแสนก่อนเลยเดี๋ยวมีเจ้าที่ติดต่อไปพี่บอกมาพี่บอกงบพี่มาพี่อยากได้แบบไหนเดี๋ยวผมจัดให้โอเคไหมครับดูแคมรี่หน่อยครับแคมรี่ของผมราคาเริ่มต้นที่ สามแสนนะครับพี่อยากได้กดเลขสามแชร์ตามกลุ่มแล้วก็ add ไลน์เข้ามาที่ แอท พี โอ พี เค เลยนะครับผมนะขอโปรแจ๊สหน่อยครับแจ๊สราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทออกรถสามร้อยเอ้ยแจ๊สขายไปแล้วปะใช่ไหมแจ๊ส อาร์ เอส ไปเลยพี่ออกรถเก้าร้อยผ่อน เก้าพัน นะตัวท็อปท็อปโหดๆนะครับสำหรับ Honda Jazz ของผมนะครับผมนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวเจอกันอีกทีสามทุ่ม
สวัสดีครับ
เฮ้ยลืมบอกเลยใครสนใจโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสี่ห้าสามสามเจ็ดห้าสี่สี่
หรือ add ไลน์นะครับจำไว้แล้ว at p o p k k ครับ
สวัสดีครับ